ลูกนี้อยู่เท่าไหร่นะฮะ
20,000 กว่าบาท
20,000 กว่า อันนี้ สวัสดีครับพี่น้องที่เคารพครับผม มื้อนี้บ่าวถนอมครับพาพี่พาน้องมาเที่ยวที่เกาะเกร็ดนะครับตำบลเกาะเกร็ดอำเภอปากเกร็ดนะครับ สิพาพี่น้องไปเบิ่งแหล่งอารยธรรมนะครับเป็นประเพณีซึ่งอนุรักษ์ไว้นะครับบ่ว่าจะเป็นเครื่องปั้นดินเผางานโอท็อปนะครับที่มีชื่อเสียงมาหลายสิบปีนะครับ ระหว่างพี่น้องคนไทยเชื้อสายมอญนะครับที่เกาะเกร็ดนะครับ ข้างในมีหยังแน่นะครับนี่หนอมสิพาบ่าวถนอมสิพาพี่น้องไปเบิ่งไปชมกันนะครับ ครับ ที่ผมถ่ายอยู่ตอนนี้กำลังย่างเข้ามาไอ้หน้าวัดสิมพลีนะครับ ตรงข้ามกับฝั่งวัดกลางนะครับ วัดกลางนะฮะวัดกลางเกาะเกร็ดนะครับ ผมไปเบิ่งความแปลกหูแปลกตานะครับเจริญหูเจริญตากันนะครับ ในเกาะเกร็ดนะครับ เป็นสถานที่ท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์นะครับ เพราะว่าจะเป็นประเพณีนะครับเป็นงานฝีมืองานอนุรักษ์ไว้นะครับ พี่น้องคนไทยเชื้อสายมอญนะครับ ไปเบิ่งไปชมนำกันพี่น้องนะครับความแปลกหูแปลกตานะครับบ่าวถนอมสิขอเป็นไก่อาสานำพาพี่น้อง ไปเที่ยวไปชมกันรอบเกาะครับสำหรับมื้อนี้ครับผม ครับเกาะเกร็ดของเฮานี่ก็มีเนื้อที่อยู่ 4.2 ตารางกิโลเมตรครับ หรือ 2,625 ไร่ประมาณนี้นะครับผมค่าเรือข้ามฝั่งนี่ก็3 บาทครับพี่น้องบ่แพงครับผมนะฮะคนก็ข้ามมาเที่ยวกันนะครับ มาเบิ่งโบราณสถานเกาะเกร็ดครับมีหลายๆสิ่งหลายๆอย่างให้พี่น้องได้ชมกันนะครับ
นำนะคะสำรองตั๋วตอนนี้ได้นะคะ เพียง 90 บาทเท่านั้น มีแค่ 90 บาทก็สามารถนะคะนั่งเรือเที่ยวรอบเกาะเกร็ดได้แล้วนะคะ ช่วงเช้ามีรอบเดียวค่ะ แนะนำให้ไปรอบที่ไวค่ะ ไปไวกลับมาไวนะคะ ตลาดด้านในเดี๋ยวเราก็กลับมาเดินได้ทั้งวันนะคะ
นั่งเรือชมรอบเกาะกะผู้ใหญ่ 90ครับเด็กน้อยก็ 50 บาทนะครับผมตามเพิ่นประชาสัมพันธ์นี่แหละครับนี่ละหม่องจองตั๋วก็ได้ครับผมจองตั๋วแล้วรอเรือครับเรือโดยสารนะครับ
ไป 11 โมงกลับนี่แค่เที่ยง 20 เท่านั้น
นี่ก็สำหรับจักรยานเช่าครับขี่รอบเกาะครับพี่น้องไปเบิ่ง สินค้าโอท็อปครับบ่ว่าจะเป็นเครื่องปั้นดินเผาก็มีนะครับผมหลายสิ่งหลายอย่าง หรือสิไปฝึกปั้นหม้อปั้นถ้วยก็มีนะครับ นี่ก็เป็นโรงเรียนปรมัยยิกาวาสวรวิหารนะครับผมโรงเรียนมัธยมนะครับในตำบลเกาะเกร็ดนะฮะ เห็นเป็นชุมชนจังซี่สะอาดสะอ้านครับบ่าวถนอมย่างมานี่บ่ทันได้เห็นมีหมาพอโตเว้า มีแต่คน <laughs> นะครับสะอาดครับบ่มีหมาจรจัดบ่มีหมาแล่นสวนทางนะครับเป็นชุมชนบางหม่องนี่ครับหมูหมานี่หลายคักแต่หม่องนี่คือสิบ่ให้มีเลยนะครับ โจรมุมตึกคาเฟ่ว่าซั่นครับชื่อร้านโอ้แปลกดีครับผม มาด้วยความชุ่มฉ่ำโปรยปรายด้วยสายฝนครับพี่น้องมื้อนี้ว่าสิเซาจักรยานแต่ก็บ่คักเพราะว่าบางหม่อง คนแน่นแออัดนะครับย้านมันเกะกะเพิ่นก็เลยตัดสินใจย่างลองเบิ่งครับมันสิไกลส่ำใดครับผม ย่างมาได้สักระยะหนึ่งก็ครับก็มาเห็นงานเครื่องปั้นดินเผางานฝีมือของคุณลุงธวัชชัยนะครับผม ครับคุณลุงชื่อคุณลุงอะไรครับ
คือเนี่ยธวัชชัยนะครับ
อ๋อคุณลุงธวัชชัย
อันนี้เดี๋ยวขอ
เชื้อเต็ง
ครับเดี๋ยวขอทำฝา
ครับผม
ทำฝาหน่อย เพราะว่าอย่างผมทำนี่คือ ผมจะอนุรักษ์ของเดิมไว้
ครับผม นี่ลุงอยู่กี่ปีแล้วครับเป็นคนพื้นที่ไหมฮะ
พื้นที่ฮะ
เกิดตรงนี้เลยใช่ไหมในเกาะ
เนี่ยเมื่อก่อนผมอยู่บ้านหลังเนี้ย
อยู่บ้านหลังนี้ใช่ไหมฮะ
เกิด
คุณพ่อคุณแม่ก็ภูมิลำเนาที่นี่เลยใช่
ที่นี่เนี่ยตรงเนี้ยเป็นโรงงานปู่ย่า
โอ้ โอ้ ก็
อันนี้ เดิมเขาเป็นภูตรงแต่นี้ผมทำภูเกลียวเนี่ยให้มันยากขึ้นหน่อย
ครับป๋า อ๋อให้มันยากขึ้นไอ้ที่ผ้าเมื่อกี้เนี่ย
ผ้าของนักเรียนครับ
ของนักเรียน
โลโก้จังหวัดนนท์อ่ะ
ครับผม อันนี้เป็นไหหรือเป็นโอ่งครับเนี่ย
โอ่งฮะเป็นหม้อน้ำตาประจำจังหวัด
โอ่ง อ๋อ
นี่ไง
แต่งานของป๋าในงานฝีมือเนาะ คลาสสิกขึ้นมาอีกนิดนึง หรือไงฮะ
อ๋อ งานแบบบ้านๆชาวบ้าน
แต่ว่าแต่ อีกแบบหนึ่งมันเรียบง่ายกว่านี้ไง ที่ส่วนมากปั้นใช้งานทั่วไปอ่ะ
แต่ ของผมนี่ ไอ้พวกที่ไปออกงานคราฟที่ไบเทคอะ
ครับ
ไม่มีอะ
ครับ
ผมไม่
เกร็ดนี้มันก็ หลายร้อยปีก็ว่าได้เนาะ
ฮะเพราะว่ามันมีหลายช่วงฮะคนที่อพยพไปอยู่ที่เกาะเกร็ด
หลาย ใช่ไหม
แต่ช่วงสุดท้ายก็ตั้งแต่
ไอ้กลุ่มปั้นหม้อนี่คือพื้นเพมาจากที่ไหนครับคุณลุง
คนมอญจากเมืองมอญ
คนมอญเมืองมอญใช่ไหม
จากพระโคหงสา
อ๋อ
หรือ
ทางใต้เหรอฮะ
ไม่ฮะ
เชื้อสาย
ติดกับทางตากอ่ะ
ทางตาก
ออกทางเมียวดีทางตากอ่ะ
อ๋อ
หรือทางไอ้มันจะมีทางไอ้นี่อีก
ออก ออกกึ่งกึ่งเหนือเนาะ
กึ่งกึ่งเหนือแล้วก็กึ่งกึ่งทาง ไอ้ เจดีย์สามองค์อ่ะเพราะว่า รัฐมอญมันยาวไง
ครับ
มันมีสองแคว้นอ่ะแคว้นสะเทิงกับปทุมวดีอ่ะ
ครับ
แต่ยัง ของเราจะอยู่ทางพระโคทางสกายอ่ะมันจะมีหมู่บ้านที่เป็นทำเครื่องปั้นดินเผาอ่ะ
ครับ
ที่ว่าคนไทยโดน พม่ากวาดต้อนไปอยู่ที่นู่นก็มี ทางสกายทางติดเหนือข้ามแม่น้ำ
ครับ
ไอ้อิระวดีอังวะอ่ะ
ทางวะ
เอาฝั่งนี้อังวะอีกฝั่งนึงเป็นสกายคนไทยก็ไปอยู่นั่นเยอะ
อ่าฮะ ครับ ครับผม
เป็นหมู่บ้านเลยอ่ะ
ครับ
แล้วก็คนมอญก็หนีก็ไปอยู่นี่คือ
แรงงาน
แรงงาน
<laughs> เอามาเป็น บริวารเอามาเป็นนักรบ
มาสร้างเมืองอ่ะ
เอาสร้างเมือง
สร้างบ้านสร้างเมือง
มันใช้ไอ้กำลังคนเนาะสมัยก่อนเนาะ
ก็เหมือนทุกวันเนี่ย
ครับ
เราก็ มาใช้แรงงานพวกพม่าลาวเขมร
ครับผม
มาทำก่อสร้างมาทำอะไร
อ๋อลูกคนไทยไม่ทำแล้วเนี่ยยุค ตามสั่งด้วยหรือเปล่าลุงมีลูกค้าสั่งด้วยใช่ไหมแล้วก็
อ๋อไม่ฮะที่นี่จะขัดใจลูกค้า
ครับผม
เพราะว่าผมจะทำงานตาม
คือทำสำเร็จไว้เลยใช่ไหมฮะ
ทำไว้เลยแล้วก็
ถ้าพอใจก็คือเอา
อย่างมุดอย่างผมคุยคุณคุยกับผมเนี่ยว่า
ครับ
ต้องการราคา2,000
อ๋อ
แต่ผมทำอ่ะฝีมือผมมันไม่ได้แค่2,000มัน 3,000 4,000
ครับผม อ่า
แต่แล้วถ้าเกิดผมทำ2,000
อ่า
ความรู้สึกผมอ่ะมันจะขัด
ครับครับ
ทะเลาะกับตัวเองอ่ะ
อ่าฮะ
ว่าเฮ้ยกูจะทำทำไมวะในงานอย่างเนี้ย
อ่าฮะ
คือถ้าเกิดทำงานแล้วไม่เต็มที่เนี่ย อันนี้ไม่ทำนะ
ครับ
ไม่ว่างานชิ้นเล็กชิ้นใหญ่หรือแผ่นไหนเนี่ยเห็นไหมผมก็ต้องแกะเหมือนกันหมด
มันไม่ใช่สมราคามันเกินราคาอีกถ้าได้รับปากแล้วต้องทำให้ดีกว่าราคาที่เขาให้อ่ะ
อ่า อ่า ไม่ถึงแผ่นเนี่ย เขาให้ผมไปส่งที่เชียงใหม่ไล่คืนถิ่นอ่ะ
อ่า บางทีลูกค้าบอกพอแล้วแต่ผมยังไม่พอยังไม่พอใจใช่ไหม
เออ ไม่หรอกเพราะว่าผมไม่มีวันพรุ่งนี้ไงมีวันนี้
อ่าฮะ
ดีที่สุดอ่ะคือวันเนี้ย
แล้วตู้อบลุงอยู่ที่ไหนเนี่ย
อ๋อไม่มีฮะฝากโรงงานเผา
อ๋อเพราะว่าของลุงมันงานชิ้นน้อยงานฝีมือ
ไม่ฮะทั้งหมดเลย
ทั้งหมดเลยใช่ไหม
เนี่ยทุกบ้านอ่ะฝากโรงงานเดียวกันอ่ะเผา
เหรอ
ไอ้ที่มันไปลงว่ามีโรงงานอ่ะ โม้ทั้งนั้น
อ๋อ ส่วนมากก็ไปฝากเขาเผาอีกทีหนึ่งแสดงว่ารับจ้างเผาข้างในนี่ใช่ไหมล่ะ
ถ้าเพื่อ ไม่โรงงานฝั่งนู้นโรงงานในเกาะไม่มีแล้วครับ
ฝั่งข้างใน แล้วไม่มีแล้วเหรอเมื่อก่อนผมเดินเห็นอิฐโทรมๆอยู่
อันเนี้ยเขาก็เอาโรงงานเก่าเนี่ยมาสอนปั้นแล้วก็บอกว่าเป็นโรงงานแต่จริงๆอ่ะถ้าเกิดเป็นโรงงานคุณต้องนั่งผลิตของทั้งวันใช่ไหม
อ๋อนิดหน่อยนิดหน่อยใช่ไหม อืมอืมอืม
ไม่ใช่ว่านักท่องเที่ยวมาแล้วคุณเรียกปั้น
อืม
อันนี้มันไม่ใช่โรงงาน
ครับ แล้วลงได้ดินที่ไหน
อ่างทองฮะ
ดินอ่างทองใช่ไหมดินแถวนี้ใช้ไม่ได้ใช่ไหม
มันไม่มีให้ใช้
มันไม่มีให้ใช้ใช่ไหมดินมันหายหมดแล้ว
เกิดมาผมก็ไม่ทันครับเนี่ยโรงงานปู่ย่าผมเนี่ยยังใช้ดินปทุมเลยครับ
อ๋อ ครับครับ
เมื่อก่อนเนี่ยตอนนั้นใช้ดินแถววัดน้ำวนอ่ะ
ครับผม ไอ้ลุงเนี่ย
อันนี้20,000ครับ
20,000กับพี่น้องครับตัว20,000นะครับไม่ธรรมดา วันหนึ่งถ้าลุงปล่อยได้ตัวหนึ่งหรือ อาทิตย์หนึ่งลุงปล่อยได้ตัวหนึ่งลุงก็สบายแล้ว <laughs> แล้วมีอันเล็กอันน้อยอีกอย่างรองลงมาเนี่ยลุง ตัวนี้เท่าไหร่ฮะ
ตัวนั้น3,000ครับ
ตัวนั้น3,000
อันนั้นหม้อสามขา
อ๋อ
สมัยนู่น
อย่างพวกกะลาเนี่ยเลียนแบบกะลาเนี่ย
อ๋ออันนี้อันนึงครับ
อันนี้1,000 บาทโอ้นะครับ1,000 บาท นี่คือ1,000 บาทนะครับผู้ชม
เพราะว่าที่นี่ ของถูกไม่นิยมทำครับ
ครับผม
ทำแต่ของแพง
ครับของลุงคุณภาพครับคุณภาพเป็นหลักครับไม่ได้ปริมาณ
ที่นี่ไม่ต้องบอกก่อน
<laughs> ในย้อมสีเหรอลุง
เผาฮะ
เผาเหรอ
เผาจนเนื้อในเป็นสีดำเลย
เผาให้ไหม้ใช่ไหมลักษณะ
เหมือนเผาถ่านอ่ะ
เหมือน ไหม้แต่ไม่ไหม้ไม่ละลาย
เหมือนเผาถ่านอ่ะ
ผมนึกว่าทาสีหรือพ่นสี
ถ้าเบื่อถ่านอ่ะถ้าเบื่อลมเข้าออกซิเจนเข้าจะเป็นขี้เถ้าใช่ไหม
นะฮะ
อันนี้ก็เหมือนกัน
ดูครับเริ่มสวยแล้ว เหมือนหมวกกษัตริย์สมัยก่อนเลยเนี่ยยุคกรุงศรีอยุธยาหมวกพระเจ้าตากไงเห็นไหม
หมวกพระเจ้าตาก
เนี่ย ใบมันได้เริ่มได้แล้วครับเหลือหัวกับจอมแหลมเนี่ยครับ
อ๋ออันนี้เสร็จแล้ว
เสร็จแล้วเหรอฮะอ๋อ
เพราะว่าต้องหัก3 ครั้ง
อ๋อ
เนี่ยหักไปรอบที่3แล้วเพราะว่าถ้าเวลาหักปั๊บเนี่ยเราทิ้งไว้อย่างเนี้ย มันเวลามันแห้งเซ็ตตัวมันจะยุบ
ลูกนี้อยู่เท่าไหร่นะฮะ
20,000 กว่าบาท
20,000 กว่า อันนี้เขาสั่งหรือเปล่าหรือว่าทำไว้เลย
เอาไหมฮะ
พอใจก็ว่ากันไป
เพราะว่าตอนนี้กลัว เดี๋ยวเกิดวันข้างหน้าทำไม่ไหวจะเสียดายว่า
ครับ อ๋อ
ไม่ได้ทำ
ครับ ขอโทษพี่น้องครับเพราะได้เสียบไมค์สัมภาษณ์ลุงเพราะว่าลุงกำลังยุ่งกับงานปั้นพอดีครับ เหมือนกระดิ่งวัวกระดิ่งควายเลยนะ ก้องแก้งก้องแก้งก้องแก้ง
ครับพี่น้องสัมภาษณ์ลุงเราก็ไปต่อครับ ไปเบิ่งงานปั้นอีกหม่องหนึงครับ แบบปั้นธรรมดาครับ พวกมาเรียนนักศึกษามาเรียนพี่น้องมาเรียนสนใจเรื่องงานปั้นครับ ผมอีกมุมหนึ่งครับ ครับในการน้องๆกำลังเรียนปั้นเรียนแกะกันอยู่ครับ มุมนี้ก็ได้ครับ ผมอีกร้านหนึ่งล็อกหนึ่งครับ ผม คุ้มไผคุ้มมันคือกันครับ
แล้วก็ปวดไตด้านหลังที่ลุกไม่ขึ้นนะคะ
ครับผม
แล้วก็ท้องบวมเข่าบวมเอ็นพลิกเอ็นจมค่ะ แล้วก็เจ็บเส้นเอ็นเส้นเลือดเลยมุมปากค่ะ แล้วก็
เป็นสมุนไพรอะไรคุณพี่
ฟ้าทะลายโจรค่ะ
ฟ้าทะลายโจรนะ
เอ็นพลิกเอ็นจมพวกเนี้ยค่ะ แล้วก็ยอกนะคะ แล้วก็คลายเส้นค่ะ แล้วก็กระดูกโปนค่ะ พวกเนี้ยค่ะแล้วก็เจ็บเส้นเหรอคะ
ครับ ครับของคุณพี่นะ
พี่แมวค่ะและพี่พันธุ์ค่ะ
ของพี่แมว อ๋อ
ค่ะ
ทำเองใช่ไหมครับ
ทำเองค่ะ
อืม
ค่ะ3 ขวด 100ค่ะ
เอาหนุ่มสัก3 ขวดแล้ว
ส่งทางพัสดุได้
ครับครับครับ เบอร์โทรอยู่นี่นะ
ค่ะ
ครับผมครับผม
เอาย่างเลยมาอีกก็มาสอดออกวัดสิมพีพี่น้อง บ่ทันเคิงทางเลยเนี่ยถามเขาเจ้าเอาย่างต่อครับผม
โอ้พี่น้องเอ้ย เกาะเกร็ดนี่เลี้ยวเบิ่งข้างนอกครับ เบิ่งคือจังส่งน้อยๆครับผม ย่างได้เครื่องทางครับ พอท่านรอบครับเริ่มล่าแล้ว บ่าวน้อมก็ได้ เลยถามเขาเจ้ามีทางลัดบ่ครับ เขาเจ้าก็เลยบอกทางลัดครับ อันนี้เครื่องเกาะครับมีทางลัด สอดใส่หม่องคนหลายๆหม่องชุมชนนะครับ ไปเบิ่งกันต่ออีกครับผม ล่าคือกันครับ
ร้านกาแฟอีกมุมหนึ่งครับ อยู่กลางทงครับ จุดพักเหนื่อยกลางทางครับผม
เป็นสามแยกครับพี่น้อง มองไหนนอสิลัดได้บาดนี้ มุมนี้มุมหนึ่งครับ มุมนี้มุมหนึ่ง ทางไหนนอผู้ขาดสิลัดง่ายบาดนี้
ฮอดสามแยกอีกมุมหนึ่งพี่น้อง เริ่มมองเห็นแววแล้วครับ มอเตอร์ไซค์รับจ้างแล่นผ่าน เริ่มสิใกล้ความจริงแล้วครับ มองเห็นแวบๆแล้วครับผม ฮอดแล้ววัดปรมัยยิกาวาสวรวิหาร หรือวัดเจดีย์เอียงนี่แหละครับผม ชื่อหนึ่งมันก็เอิ้นพระเจดีย์ตาวว่าซั่นครับผม หรือเจดีย์เอียงเอิ้นกันง่ายๆให้ติดปากครับ อยู่ริมชายน้ำครับ เจดีย์มุมนี้ครับผมบ่ได้สร้างโคนจังซี่นะครับ น้ำเซาะฝั่งนะครับ ก็เลยเฮ็ดให้เจดีย์เอียงเพิ่นก็เลยอนุรักษ์ไว้เลยครับบ่ดึงขึ้นนะครับ เป็นเอกลักษณ์ไว้เลยนะครับ เฮาผ่านจากสะพานพระราม 8มองลงมาเจดีย์เอียงๆอยู่ฝั่งน้ำมุมเกาะก็คือเจดีย์นี่แหละครับผมเฮาเห็นน้อยๆเดี๋ยวลงมานะครับผม
แท้ของแดนบุญนะ วัดปรมายิกาวาสวรวิหารของเรา ก็เป็นแดนบุญให้สาธุชนได้มาทำบุญกับหลัง
นี่ก็ทางเข้าชุมชนหมู่บ้านโป่งอ่างครับตำบลเกาะเกร็ดครับหมู่ 7ครับเอามาเข้ามาชมสินค้าโอท็อปนำกันว่ามีหยังแหน่ก็ไฮไลท์ก็อยู่นี่ละหม่องหนึงเจดีย์เอียงกับหม่องนี่ล่ะครับผม ขนมเป็นไทยๆเฮาหลายนะครับบ่ว่าสิเป็นทองหยิบทองหยอดก็ดีนะครับ ขนมหม้อแกงก็ดีครับ หลายสิ่งหลายอย่างครับผมขนมไทยแท้นะครับผมขนมเบื้องมีเบิดนะครับผม ทองม้วนดอกจอกมีเบิดครับ มีฮอดนักร้องเพื่อชีวิตครับบรรเลงไปครับ เปิดหมวกเนาะ
แล้วมากินตานะครับใจเย็นๆตามไม่ได้ซื้อให้ชิม สวัสดีน้องทำไมจะกลัวลุงล่ะเขาโฆษณา วันนี้มานี่ชิมก่อนอย่าไปกลัวลุง อวดอวด มันญี่ปุ่นถั่วเหลืองมันญี่ปุ่นเผือก มันญี่ปุ่นเผือกวันไปวันทีละชิ้นเขาฟังก่อนนะหมาเอาไปไม่ได้นะ เนี่ยเดี๋ยวก็เดินไปเอาไม้ไปไม่ได้
เพิ่นบ่ให้ถือไม้เสียบไปนำครับ เพื่อความสะอาดครับมันสิแทงตีนครับลงถังขยะ ข้าวหลามจิ๋วครับพี่น้องเคยเห็นบ่ครับเอาต้นอ้อเฮ็ดครับ ต้นอ้อกำลังอ่อนๆหนุ่มๆนะครับ ผมนี่ข้าวหลามจิ๋วครับเป็นแต่ละต้นผู้เฮ็ดครับ ครับงานเขียนป้ายเขียนชื่อครับ แกะสลักครับ ผมสวยงามครับ มุมนั่งพักถ่ายรูปสติกเกอร์นะครับ เป็นของฝากนะครับ ผมเอาสนใจก็แวะนั่งครับ ผมถ่ายรูปเนาะ มุมสมุนไพรครับยาหมองท่าขมับครับหลายอย่างเลยอยู่นี่ครับ ขนมหมักตาลครับซิมแล้วก็ซื้อพี่น้อง
ไม้ค้อนด้ามไม้พายครับ เอาแนวคนหม้อคนกระทะครับ เลือกสรรเอาครับผม ครับพี่น้อง สำหรับบ่าวหนอมพาพี่น้องมาเที่ยวเกาะเกร็ดนะครับ ก็พาพี่น้องชมได้คือสิกะจุใจกันละครับผม บ่หลายก็สิน้อยละครับ สำหรับพี่น้องมีโอกาสก็มาเที่ยวกันนะครับ ที่เกาะเกร็ดนะครับ ตำบลเกาะเกร็ดครับ แหล่งวัฒนธรรมดั้งเดิมครับ แหล่งประเพณีดั้งเดิมตั้งสมัยเก่าสมัยโบราณนะครับ คนไทยเชื้อสายมอญนะครับ หวังว่าคงสิถืกอกถืกใจกันละ สำหรับพี่น้องผู้เบิ่งผู้ชมคลิปผมก็ได้นะครับ ถ้าบ่จุใจพี่น้องก็มาเบิ่งเอง มาเบิ่งเองนะครับ ของเป็นๆ ตัวเป็นๆ นะฮะ ที่เกาะเกร็ดนะครับ อำเภอปากเกร็ดนะครับผม ตำบลเกาะเกร็ดนี่แหละนะครับผม เป็นหมู่บ้านมีอยู่นำกันหกหมู่บ่ ถามเขาเจ้านะครับ หกหมู่นะฮะ เป็นหมู่บ้านใหญ่ มีโรงฮอดโรงเรียนมัธยม มีหลายแนวอยู่ในนี้นะครับผม นะฮะ รอบเกาะนี่ก็มีเรือข้ามฟากครับ หลายมุมหลายจุดนะครับผม สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้นะครับ คลิปหน้าพ้อกับบ่าวหนอมกันใหม่นะครับ สินำพาพี่น้องไปเที่ยวไสแน่นะครับ ไปชมหม่องใดแน่ ก็อย่าลืมติดตามรับชมกันแล้วกัน จั่งใดท้ายนี้ก็ฝากกดแชร์ กดไลค์ ซับสไครบ์ให้นำครับ บ่าวหนอมจากลากันไปก่อน สวัสดีครับ